สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลกรมพลศึกษาครับ 14 ปีเพศกครับกีฬาของเรียนประจำปีการศึกษา 2568 ครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับของกลุ่ม C ครับในช่วงบ่ายของเรานะครับคู่แรกครับ โรงเรียนพระแม่มารีสาทรครับพบกับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมครับในส่วนการบรรยายอยู่กับผมครับกนพลอยู่จุ้ยครับรับหน้าที่บรรยายเกมประจำคู่นี้ครับทางพระแม่มารีสาทรผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ ที่สนามศูนย์ฝึกกรมพลศึกษาธัญบุรีคลอง 6ครับ ไปครับพื้นที่ว่าง สุภกิจโยนมาไม่ได้ ดาบ2แถว2ยิงสวนไปเลย เบียดอยู่แล้วยกอีกทีนึงมีธงครับรอบนี้ เอฟจังหวะไหลมาครับแล้ว ดูครับว่า จังหวะเปิดเนี่ย โอ้ยเหลื่อมอยู่โหนิดเดียวเลยครับ โอ้น่าจะมาครึ่งก้าวเท่านั้นเองครับจังหวะล้ำหน้าตรงนี้เกี่ยวได้ให้ ช่องนี้ครับ บอลสุดท้ายโดนชนไว้ แล้วไม่ล้มด้วยแล้วปาดกลับมาวางเท้ายิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบเหมือนกันครับ เนี่ยวันนี้มีโอกาสได้บรรยายน้องๆครับท่าข้าม โอ้แล้วเบิร์นมาพื้นที่ว่างครับ แล้วหักกลับมากระชกทิ้งแล้วตัว2แถว2มีไหมหนุนมาอีกทีนึงก็ไม่มีใครครับแล้วจะย้อนครับพระแม่มณีสาธร กิจกรรอบวันนี้ครับเบิ้ลออกมาแต่มีธงมีเสียงมาแล้วครับโอ้โห ศิรวิทย์ทีมช่วยครับโดนจับล้ำหน้าครับ โอ้เดี๋ยวดูหน่อยว่าล้ำมากน้อยขนาดไหนครับ นี่จังหวะจ่ายตรงนี้ครับ โอ้โห โอ้จริงๆแล้วดูเหมือนจะไม่ล้ำนะครับ โอ้เดี๋ยวมีธงขึ้นมาครับ ดักได้ กิจกร ยกทิ้งมาไม่มีใครตวัดต่อมันจะเข้าทางครับไม่ได้สาธรเอาแล้วดึงจังหวะ ได้ตรงนี้แล้วหักข้อมาได้เลือกแบบนี้ก็โอ้โหปั่นแล้วมันไม่พ้นเลยครับพระแม่บริษัททองวันนี้ครับไม่ปล่อยให้ ได้เซตเกมเลยครับท่าข้าม ขึ้นมาตัดได้แล้ววางมาอีกทีหนึ่งในกรอบแล้วได้แย่ตรงนี้ก็หลุดเสาครับโอ้เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นหมายเลข16นะครับ โอ้ทางณัฐพรพรหมสิทธิ์ครับเนี่ยครับกระตุ้นอะไรครับเล่นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนี่เพราะในสัตทรอันนี้แซวเล่นนะครับ อ้าวแล้วเปลี่ยนแกนมาตรงนี้ก็ได้เลือกแต่โอ้โหวางเท้ายิงไม่ดีครับ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นทั้งสองทีมเลยครับในช่วงเวลานี้ครับตรงนี้นี่ออกบอลไม่ดีนะครับทางพระวิทยาสาธรนะครับจ่ายไปติดแล้วได้หลุดตรงนี้ก็กลายว่าได้ออกแรงโชว์ super save เลยครับผู้รักษาประตูครับพอแม่บรีจะบีบ แล้วอ้าว turn หนี ให้ช่องนี้ยังสกัดได้ครับ โยนมา ท่าข้ามไหลตามช่องมาแล้วจังหวะแรกไม่ยิงล็อกเข้าซ้ายแล้วเลือกยิงขวาแล้วปาดมาลูกนี้ก็ 1-0ครับท่าข้ามขึ้นนำ โอ้เป็นทางหมายเลข17นะครับที่ยิงเข้าไปของทางท่าข้ามพิยาคมครับ บอลสกัดมาเข้าทางครับก่อนจะไหลให้ช่องนี้ไม่รับหน้านะครับวิ่งจากข้างหลังเลยครับแล้วดูครับจังหวะล็อกตรงนี้ครับโอ้โหหลังหักเลยครับก่อนจะปาดไปแล้วก็แปรลูกนี้ครับ โอ้เป็น 1-0 ครับ เลี้ยงจี้ใส่ ให้แล้วจับช่องนี้ปั๊มกันแล้วจอแบบนี้ครับไม่ยิงจังหวะแรกครับแล้วล็อกอีกทีหนึ่งด้วยขวายกไปใหม่ตัวไกลไม่ถึงครับเคลียร์ได้แล้วลูกนี้จิ้มออกหลังไปครับทุ่มเร็ว ตักไปใหม่ตัวไกลเกี่ยวได้แล้วได้ยิงลูกนี้อ้าวแล้ว ยิงโอ้โหหลุดกรอบครับ โหเนี่ยครับความผิดพลาดมีให้เห็นแต่ว่ากลายเป็นท่าข้ามที่ลงโทษไม่ได้ตรงนี้พยายามจะรับแต่หลุดมือครับ ไปรอปรับแก้แผนปรับแก้วิธีการในช่วงพักครึ่งแล้วอ้าวแล้วทะลุมาใหม่อีกรอบหนึ่งตรงนี้เลือกปาดไปแล้วตัวไกลไม่ทันครับโอ้โห แล้วยังบุกต่อตักมาตรงนี้ก็ได้บกก็เป็น 2-0 ครับท่าข้ามพิทยาคม โอ้เอาจนได้เลยครับท่าข้ามครับเกมวันนี้ครับ กัปตันทีมหมายเลข10ครับท่าข้ามครับบ่งเข้าไปครับ โอ้ตรงนี้หลุดมาครับแล้วเลือกปาดไปคือหน้าได้ในจังหวะแรกแล้วแต่เข้าไม่ทันนะครับ บอลล้นไป เสาไกลครับดึงจังหวะแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้ก็ได้สะบัดเต็มๆครับ ผู้ตัดสินดูเวลาแล้วนะครับในสนาม บอลโรยมาก็ยังอยู่ในวิถีที่รับได้แล้วก็เป่าจบ ครึ่งแรกครับพระแม่มารีสาทรกับท่าข้ามพิทยาคมครับ เป็นทางด้านของพระแม่มารีสาทรครับตามหลัง ท่าข้ามพิทยาคมอยู่0-2ครับ บอลเล่นมาครับเข้ามือครับทางท่าข้ามครับผู้รักษาประตู ครึ่งแรกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผู้รักษาประตูทางท่าข้ามครับมีจังหวะโชว์เซฟไปถึง2ครั้งแล้วหลุดมาตรงนี้ก็ติดขาแล้วสุดท้ายเคลียร์ทิ้งได้แล้วแถว2จับอีกหนึ่งจังหวะเข้าซ้ายแล้วยิงยัดลูกนี้เสาแรกไม่ตรงกรอบครับ นี่ครับยิงไป ติดเซฟทางณัฐนนท์เลยครับ ก่อนที่จะได้อีกทีหนึ่งตรงนี้ครับ ด้วยซ้ายครับติดบล็อกครับเตะมุมครับท่าข้าม ให้แล้ว จะลองส่องดูช่องไม่มีแล้วแล้วตักข้ามหลังลายมาตรงนี้แล้วไม่ออกครับผู้รักษาประตูแล้วยิงโอ้โห ลุยมาครับแล้วให้แล้วตักทีเดียวโอ้ไม่ล้ำด้วยครับอยู่ในลายครับ ตักมาแล้วตอนแรกเหมือนจะออกนะครับแต่กลายว่าไปชะงักนิดนึงเลยครับ โอ้โหแต่ยิงไม่เข้ากรอบครับ ครับแซวเล่นครับจิ้มคืนมาแล้วเปิดยาวๆมาลุ้นตกเนี่ยได้บ่งแต่หลุดกรอบอีกครับโอ้โห สกิดต่อครับ พระแม่มารีสาทร ฝากแล้ว วันนี้ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะแค่ยังทำไม่ได้ครับพระแม่มารีสาทรเกมนี้ ยกยาวๆมาแล้วได้เหวี่ยงลูกนี้ยิงเข้าไปแต่มีธงล้ำหน้าครับ ดูครับ เล่นมาตรงนี้ครับแล้ว ตักโรยๆไปก็ยืนเหลื่อมอยู่จริงเลยครับณัฐพรครับ แต่ยิงดีครับลูกนี้ กลายเป็นจ่ายเสียครับพระแม่มารีสาทร ครับให้มา หนึ่งจังหวะแล้วขวาลองปั่นดูก็เข้าซองณัฐนนท์เบิร์นอีกครั้งหนึ่ง บอลหลบมา ลากเลยครับ กฤษกร คืนมากฤษกรรอดมัดนี้โอ้โหไม่ได้ครับมาเรื่อยๆครับพระแม่มารีสาทรครับ รอบนี้เป็นของทางกฤษกรรอดวันนี้ครับ จ่ายมาตรงนี้ครับแล้ว ตรงดึงจังหวะครับแล้วยิงด้วยซ้ายครับบอลมันหลุดกรอบออกไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับผู้เล่นของพระแม่มารีสาทรแล้วขยับมาด้านในแล้วครับ เลือกเสาแรกได้ขึ้นแต่โอ้โหไม่ตรงกรอบเลยครับ ตามมาปั๊มกันแล้วไปได้ครับท่าข้าม จัดเทิร์นหนีท่าข้ามแล้วลองชิปดุดเลยครับ ดักตรงกลาง ย้ำมาฝั่งนี้ไปพั่วแล้วครับแล้วอาครับขึ้นมาในกรอบแบบนี้จะหนีเป็น3ได้ไหมก็ไม่ได้โอ้โหเอาครับ โอ้ยังหนีเป็น3เนี่ยคือหน้าได้หลายลูกมากนะครับลูกที่3ของท่าข้ามเนี่ยนี่ครับกดอีกทีนึงยังติดขาขวาของทางณัฐนนท์นะครับ แล้วแก้ไม่ดีลูกนี้โดนโต้เลยครับให้ แล้วมีธงล้ำหน้าครับ จะโต้ก็กลายว่าโดนล้ำหน้าอีกครับ เหลื่อมนิดเดียวเลยครับดูจากภาพช้าครับ ครึ่งก้าวครับเมื่อสักครู่ แล้วเหมือนไปเถียงกรรมการแล้วโดนเหลี่ยมมาด้วยนะครับปิดท้ายครับ หัวสินก็เป่า จบเลยครับเกมนี้ครับเป็นทางพระแม่มารีสาทรนะครับ แพ้ท่าข้ามพิทยาคมไป0-2ครับ